Yes, we are.
โอเค เริ่ม ตัวไหนก่อน โอเค บ้าน เยี่ยม ค่อยๆประกบกันนะลูก ประกบกันเบาๆ โอเค good boy อ้าว แล้วต่อไปเป็นตัวอะไร
Coffee ช้างนี่เอง Coffee ไม่ใช่ Coffee อยู่จ้ะ
อ๋อมีบอกให้ประกบกันเบาๆ เดี๋ยวรูปมันกระจัดกระจาย อ้าว ต่อด้วยตัวอะไร แล้วตูดมันอยู่ไหน หาหรือจาง เจอยัง
ไม่เจอ
เจอยัง โอเค ค่อยๆวางนะ โอเค ชิดเบาๆ ลูก เบาๆ เบาๆ แล้วดอกไม้ ดอกไม้อยู่ไหน เจอยัง
แล้ว
อาหยิบลูก ดอกไม้อยู่ไหน
เอาอันนี้ ผิด
ระวังมันชนตรงนู้น เดี๋ยวมันขยับลูก เบาๆ ดอกไม้อยู่ไหนลูก
ไม่ ไหน
ดอกไม้อยู่ไหน ค่อยๆวาง ต่อยังไง ดอกไม้ต่อยังไงลูก
อย่างนี้
ดอกไม้ลูก
ตัวอย่าง
ทำให้มันเป็นรูปดอกไม้สิลูก ใช่ ถูกต้อง แล้วต่อไปเป็นอะไร โอเค วางเบาๆ ถูกต้องลูก ต่อไปเป็นอะไร
ไปเป็นอันนี้
เป็นอะไรลูก ดอกไม้แล้วมันติดกับตัวอะไร
บันได
ก็หาบันไดอยู่ไหน โอเค ค่อยๆต่อบันไดให้มันตรงภาพกัน บันไดมันตรงภาพไหมลูก มันไม่ตรงนะ หมุนให้มันตรงลูก หมุนบันไดให้มันตรง บันไดลูก บันได บันได ต่อบันไดให้ตรง วางบันไดให้ตรงลูก หมุนอีกที หมุนอีกทีให้ตรงดิลูก ค่อยๆ โอเค ตรง ใช่ อย่างนี้เรียกบันได แล้วไล่ต่อไปลูก
ลม
ฮะติดกับบันไดเป็นอะไรลูก
เป็นคอฟฟี่
ทอฟฟี่แล้วทอฟฟี่อยู่ไหนลูก เห็นยังเจอทอฟฟี่ยัง เจอทอฟฟี่ยังลูก
แล้ว
อ่ะหยิบลูกหยิบทอฟฟี่ ทอฟฟี่อยู่ไหน โอเคค่อยๆวางนะวางเบาๆนะชนกันเบาๆนะโอเค ชนกันมันเบาๆลูกเดี๋ยวมันขยื่นอ่ะโอเคแล้วติดกับทอฟฟี่เป็นอะไร
เต่า
แล้วเต่าอยู่ไหน เจอยังลูก อ่ะริวจ้างดูก่อนลูก
มา เอาไอ้
ริวจ้างติดกับทอฟฟี่เป็นอะไร
ดัก เป็นเต่า
แล้วเต่าอยู่ไหน ต่อเต่าหลังตุงมีจุดๆด้วยนะเจอยังลูก โอเคค่อยๆวางนะชนเบาๆชนรูปเบาๆนะ ชนรูปเบาๆนะ โอเคเยี่ยมแล้วต่อไปเป็นอะไร เป็นอะไรลูก
เป็นไอ้นี่เพนซิล
แล้ว pencil อยู่ไหน ริวจาง ค่อยๆหยิบนะหยิบแล้วเอามาชนนะ
โอ้ย เอามา
ริวจาง ริวจางวิ่งไปทำไม